สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่พนมเปญนะครับ เราจะพาไปกิน สตรีทฟู้ดริมทางกัมพูชานะ เรียบร้อยครับ อันนี้ครับ น้ำอ้อยนะครับ โอ้โห อ้อยสดๆ เป็นไง อร่อยไหม
ชื่นใจ
อืม อร่อยอ่ะ อืม ราคาสองพันนะ ก็ประมาณสิบกว่าบาทเอง ไม่ถึงยี่สิบบาท อร่อย
อันเนี้ย
How much?
เท่าไหร่อ่ะ ห้าพัน
ห้าพัน โอเค โห หอยครับ หอย หอยห้าพัน ก็มาสี่สิบบาท นี่น่าลองครับ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
เราพอดี
โอเคนะครับ นี่หอยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อ่า มีไม้จิ้มฟันมาให้แกะด้วยครับ เดี๋ยวเรามาหาลองชิมนะ
เอาก้น
<laughs> ขอบคุณ อันนี้ อันนี้หอยอะไรอ่ะ
เหมือนกันเหรอ same same อ๋อหอยเล็กกับหอยใหญ่
อ๋อ เขาก็จะมีใบตะไคร้ใส่มาให้ด้วยนะครับ ข้างบนนะ
คุณอโนไทยก็อดใจไม่ไหว
มีถุงมาให้ใส่เปลือกด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวลองกินก่อนหนึ่งตัว
สุกที่กล้ากินเพราะว่าสุก
หอย อันนี้คือหอยสุกนะ มาลองหน่อย น้ำจิ้มก็มีให้นะครับ ร้อนๆเลยนะ ไม่ ไม่รู้ว่าร้อนแดดหรือร้อนสุก
เขาต้มสุกแล้วสุก
นี่ ท้ายๆอย่าไปเอานะครับท้ายๆเป็นขี้มัน
เด็ดออก เอาออกอีก
มีลูกมันด้วย
ก็ลูกมันจะแยะๆนะ อ้าวทำไมดับไปอ่ะ
ลูกมัน ลูกมันเยอะไปหน่อย นี่กินได้ประมาณแค่ขนาดนี้
มาถือไปให้
ลองมากินน้ำจิ้มนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆกับ น้ำจิ้มแซ่บๆอย่างนี้แหละ ผมต้องลองอันนี้
อาจจะเป็นน้ำจิ้มหวานก็ได้ชิมดูก่อน
ลองก่อน หวาน
<laughs> เติมมะนาว
<laughs> ไม่จิ้มอร่อยกว่าความจริงต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะจะอร่อย ไม่จิ้มอร่อยกว่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ห้าพัน ก็ประมาณสี่สิบบาท
แต่แอบแพงเนาะ นึกว่าหอยมันจะแบบ
ถ้าตัวใหญ่ๆนี่คือแบบลูกเยอะมากนี่
ก็เหมือนหอยที่เราไปเก็บมาจากท้องไร่ท้องนาแหละ แต่อันนี้เขาอาจจะเอามาจากแม่น้ำ
อันนี้น่าจะเป็นหอยทรายไม่ใช่ถ้าเป็นหอยโข่งมันจะตัวสีดำ
หอยขมอ่ะ ไม่ดำนะ
อืม ผ่านนะ หอยถือว่าผ่าน ถ้าเรามาเราก็จะรู้แล้วว่าอันนี้กินได้แล้วเราก็จะมากินอีกนะครับ
แต่ไม่ค่อยเห็นเนาะ ไอ้ตลาดนั้นจะไม่ค่อยเห็นหอยอย่างเงี้ยหอยที่ต้มสุกแล้วอะ
หอยเงี้ยเหรอ เขาเห็นอยู่
จะเห็นหอยที่แบบว่าคลุกไอ้อะไรอะ
แถบเนี้ย คลุกเกลือ
คลุกเกลือแผ่ๆเลย
ไอ้คลุกเกลือน่ะความจริงมันสุกนะ
เนาะ
เขาลวกเอา
สุกมะนาวไม่ใช่เหรอ
เขาลวกเอา เขาไม่ได้ต้มมันนี่คือต้ม มันก็จะสุก อร่อยผ่านขอกินอีก สองอันแล้วเราก็จะไปกันละ
อืม
นี่เรากินกันอยู่หน้า
เอาเอาอีกปะละหอยอะ
วังเลย ร้านผลไม้ก็ขายกันอย่างนี้เลย ขอดูหน่อยนะ อ๋อก็มีมะม่วงดอง ก็มีมะม่วงดองมีสับปะรดมีของดองเพียบเลย
เอาอันไหนอะ
น้ำมะม่วงดอง
อันนี้เหรอ
ฮามัด
กับอัน
ก็ห้าสิบบาทเฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบบาทสี่สิบบาทนะครับห้าพัน เราต้องลองดูของอะไรเราต้องลอง เมื่อกี้น้ำจิ้มหอยก็ หวานมาทิ้งนะครับ มาดู เรามาดูพริกเกลือของที่นี่หวานไหม
เค็ม
อันนี้คือผงชูรสอ่ะ
ใส่น้ำตาล
โอเค อืม นี่ตัวนี้คือหน้าวังนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น ถนนที่เลียบแม่น้ำนะ
ต้องมาตอนกลางคืน
อือหือ ผลไม้ดองข้างทาง ราคาสี่สิบบาท โอเค กินได้ เราก็ไปซื้ออาหารให้ยุนมานะ โอ้โห หิ้วกันพลุงพลัง แล้วเราก็มาเดินกันตรงนี้ ตรงนี้นักศึกษาก็เรียนจบกันนะครับ ก็มาถ่ายรูปกันอยู่หน้าวังนะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ คนก็จะมาหาของกินกันนะครับ แล้วก็จะมา ปูเสื่อ นี่ครับ ปูเสื่อนั่งกินกันแบบอย่างนี้เลย ตรงนี้เป็นข้าวโพดต้มนะครับ How much?
How much?
ตังเพียบเลย คนขายนี่ก็ตังเพียบเลย
For one? อ๋อโอเค two เอาอันไหน
แล้วก็เป็นข้าวโพดครับ น่าจะเป็นข้าวโพดขาวใช่ไหม
อืมอันนี้ไหมนี่ อันนี้
ขาวหรือเหลือง
ขาวเยอะ
โอเค โอเค ราคาประมาณฝักละสิบบาทนะ ตัวนี้เป็นลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดนะ นี่เขาก็ทอดกันอย่างนี้เลย แล้วเขาก็นั่งกินกันปูเสื่อกันอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะขายกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ
เอานี้เนาะ
เนี่ยคุณแม่ก็ลุ้นนะ
แต่ไม่รู้มันจะอร่อย ไม่รู้ว่ามันอร่อยอันเนี้ย พอเนาะ อันเนี้ย
ใช่
คงคืออย่าง
มะม่วงดองอ่ะ อือหือ อืม องุ่นดอง
วันนี้ วันนี้พี่ยุนก็อยู่กับพี่ฟ้าใส
อืม องุ่นดองก็อร่อยครับถือว่าไม่แย่
เหรอ
อืมองุ่นดองนี่ให้แปดแหละ
เป็นผลไม้ที่เราชอบกิน
บุญดองให้แปด อือหือ
จะบินเซเว่นได้เนี่ย
รสชาติเหมือนบ้านเราเลย นี่ครับหอย
อโนไทยจะชอบหอยมาก
หอยกัมพูชานะฮะ <laughs> สุดยอด
อร่อยมาก
อยากลองมานานแล้ว
หอยต้มค่ะหอยต้ม หอยโข่งปะ
หอยทราย
เอามาจากทรายเหรอ
อืมจากแม่น้ำไง มันจะไม่ดำ อืม อือหือหอยนี่อร่อยเลย บอกเลยเด็ดมาก เจอที่ไหนต้องกินนะครับ หอยอันนี้
มันสุก
เป็นหอยต้มนะ
มันสุกแล้วสบายใจ
อืม ยุบยุบดึบดึบเลย อืม หอยอันนี้เอาไม่ออกครับ แบบสู้ชีวิตมาก มันยังไม่ตายอ่ะเนี่ย
ตายแล้ว
ไม่กินก็ได้ ชิมทุกอย่าง ข้าวโพดก็ถือว่าอร่อยนะ ไม่แข็งมาก ก็เป็นข้าวโพดเหนียว ดีเลย อร่อย
เนาะ
ร้านขายน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง อืม อร่อย ข้าวโพดอร่อย
กินไหมครับเห็ด
อืม วันนี้นะครับเราก็ทำตัวเป็นคนที่นี่นะครับ ก็มานั่งกินอาหารกันอยู่ที่หน้าวัง <laughs> ก็จะเป็นอาหารอย่างนี้นะครับ นี่ กินกันอยู่หน้าวังเลย โอ้โห วันนี้ฟ้าใสไม่มานะครับ ให้ฟ้าใสนอนให้เต็มอิ่มนะ
คือไม่จิ้มอ่ะอร่อยแต่ลองจิ้มดูนะ
อืม เป็นไงจิ้มแล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่นี่คือแบบไม่ค่อยได้นะ
หวานนิดๆ
นี่น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดู อืม ได้อยู่ต้องกินกับ ต้องกินกับไอ้แตงกวา แล้วก็เขาไม่ผักอะไรมาให้ก็ไม่รู้
ผักแพรว
ผักแพรว อืม นี่ครับ ก็เป็นลูกชิ้นทอดแบบนี้แบบนี้นะ
กินเปล่าๆก็อร่อยนะ
เขาก็จะมาพร้อมเสื่อนะครับ คนก็จะนั่งกินกันแบบนี้ โอเคครับ เราก็จบการ อ่า รีวิวมาเที่ยวมาหาหอยกินกันนะครับ ที่หน้าวังจตุรมุขนะ เราก็มาหาหอยกัน หอยกัมพูชาแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ